โดยคุณทิติพัฒน์โชติเดชาชัยนันท์ค่ะซึ่งเป็นหัวหน้าชุดตรวจสุดซอยคณะทำงานของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบบริษัทซินเคอร์หยวนสตีลจำกัดที่ตำบลหนองละลอกอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองค่ะบริษัทนี้เป็นบริษัทผลิตเหล็กนะคะมีทีมงานที่มีการนำบิลค่าไฟมาตรวจสอบเพื่อการเปรียบเทียบว่าการดำเนินการกิจการกับช่วงถูกระงับการดำเนินการกิจการมีจำนวนค่าไฟที่แตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน นอกจากนี้ยังได้เข้าไปพูดคุยกับตัวแทนของบริษัทเพื่อที่จะขอใช้อำนาจเข้าไปตรวจสอบเหล็กที่มีการอายัดเอากลับมาตรวจสอบดูซิว่ามีการแกะมีการลักลอบนำไปจำหน่ายหรือเปล่าแล้วก็ขอตรวจสอบว่ามีการเปิดใช้งานหลังจากที่มีคำสั่งหยุดให้ผลิตไหมรวมไปถึงขอเอกสารบิลค่าไฟในเดือนมีนาคมกับทางบริษัทด้วยค่ะเขาก็จะนำมาเปรียบเทียบกับจำนวนค่าไฟที่ได้ก่อนหน้านี้ว่าเอ๊ะมันถูกต้องตรงกันไหมถ้าเกิดสมมุติว่าค่าไฟมันเท่าๆกันเลยสันนิษฐานได้ว่าจะมีการผลิตอยู่หรือเปล่าแล้วก็มีการขอเอกสารจัดซื้อจัดจ้างว่าเหล็กที่ส่งไปขายสตงเป็นเหล็กล็อตไหนกันแน่แล้วก็มีจำนวนมากเท่าไหร่ค่ะและให้สื่อมวลชนเข้าไปตรวจสอบในโรงงานด้วยส่วนเรื่องเอกสารการซื้อขายเหล็กก็จะขอรวบรวมส่งภายในเจ็ดวันเนื่องจากว่าบริษัทไม่ได้มีการขายตรงให้กับทางสตงนะคะแต่ว่าเป็นขายผ่านเอเจนซี่ซึ่งเป็นพ่อค้าคนกลางอีกทอดหนึ่ง จากนั้นคณะชุดตรวจสอบค่ะเจ้าหน้าที่ของบริษัทแล้วก็สื่อมวลชนก็ได้เข้าไปตรวจสอบโกดังเก็บเหล็กที่อายัดเอาไว้ก็มีการยืนยันว่าตั้งแต่กระทรวงอุตสาหกรรมสั่งอายัดไม่ให้นำเหล็กเหล่านี้ออกไปจำหน่ายทางบริษัทก็ไม่เคยเข้าไปยุ่งกับเหล็กจำนวนดังกล่าวเลยแล้วก็ยังอยู่ครบทุกเส้นค่ะฝากฝั่งของทนายความบริษัทซินเคอร์หยวนสตีลชี้แจงว่ากรณีเหล็กของบริษัทซินเคอร์หยวนไม่ผ่านค่ามาตรฐานซึ่งเราเองก็ไม่รู้ว่าเหล็กของบริษัทได้นำไปก่อสร้างอาคารระหว่างนั้นเหล็กอาจจะไปโดนความร้อนโดนปูนหรือว่าส่วนผสมในการก่อสร้างหรือเปล่าอาจทำให้ไม่ผ่านการตรวจสอบค่ามาตรฐานนะคะ
ค่ะ เรื่องเหล็กเรื่องวัสดุก่อสร้างก็เป็นเรื่องที่สังคมไทยกำลังตื่นตัวมากๆเลยณเวลานี้นะคะ
ค่ะ